สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ คุณครูจะพาเด็กๆประดิษฐ์ การ์ดวันแม่นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปประดิษฐ์การ์ดวันแม่กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีการ์ดวันแม่ กระดาษสี กรรไกร สีเทียน แล้วก็ดินสอนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาระบายสีกันเลย ก่อนอื่นเราอย่าลืมเขียนคำว่าหนูรักแม่ก่อนนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีตามใจชอบของเด็กๆเลยค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดตามเส้นสีดำเลยค่ะ ตัดตามรูปให้สวยงามนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ จะได้เป็น2รูป มีรูปหัวใจกับรูปตัวการ์ตูนนะคะ แล้วเราก็มาประกอบรูปหัวใจโดยการพับปีกหัวใจทั้งสองข้างเข้ามาด้วยกัน เสร็จแล้วก็ทากาวตรงหัวใจ ดวงสีชมพูค่ะ ตรงติดกับตัวการ์ตูนนะคะ แล้วก็เอา หัวใจมาประกบกันติดลงไปนะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็นำตัวการ์ตูนมาติดกับกระดาษสีเขียวที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ ในของเด็กๆเป็นสีอะไรเอ่ย ก็มาติดลงเลยนะคะ ทากาวให้ทั่วค่ะ เพื่อที่จะกันไม่ให้ ตัวการ์ตูนของเราหลุดออกมา อันนี้ก็เป็นการ์ดวันแม่นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองด้วยค่ะ อันนี้เป็นการ์ดของคุณครู คุณครูก็จะเขียนว่าคุณครูก้อย เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมมอบการ์ดให้คุณแม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ